นี่คือห้างแฮร์รอดอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยังไง เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ห้างแฮร์รอดเนี่ยครับอยู่ในถนนบรอมสตันนะครับบรอมสตันถนนนี้นะครับในเขตไนท์บริดจ์ เมื่อกี้เจอถนนไนท์บริดจ์อันนี้เป็นเขตไนท์บริดจ์นะครับห้างแฮร์รอดอยู่ตรงนี้เอง ห้างนี้นะครับสร้างมาหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งปีมาแล้วครับโอ้แม่เจ้า ไม่ใช่ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งปีมาแล้ว เป็นของบริษัทกาตาร์โฮลดิ้งนะครับเขาบอกมีพนักงานตั้ง ห้าพัน คน โอ้แม่เจ้า ห้าพัน คน ที่ดินนะครับตรงนี้กี่ไร่เอ่ยอ่านี่คิดเป็นไร่ได้นะครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า ไร่โอ้แม่เจ้า นะครับมีพื้นที่ถึง เก้าหมื่น ตารางเมตรนะครับโอ้ เก้าหมื่น ตารางเมตร ใหญ่มาก อันนี้ก็มีถึงสามร้อยสามสิบล้านนะครับ โอ้เคยเกิดเพลิงไหม้ด้วยมีอาคาร มีเรียกว่าบันไดเลื่อนแห่งแรกก็เกิดที่นี่นะครับใครๆอาจจะมาดูบ้านเรานะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตระกูลอัลฟาเยตเนี่ยนะครับได้ซื้อ ตึกนี้มานะครับในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับโอ้นั่นก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับตระกูลอัลฟาเยตเนี่ยครับก็ ขายต่อไปในราคา หกหมื่นหกพัน ล้านบาทโอ้ยแพงมากเลยนะครับ ซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพัน ขายไป หกหมื่นหกพัน นี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับห้างแฮร์รอดส์แห่งนี้ครับ